สวัสดีครับ นี่คือคอลลาเจนกระป๋องทองของประเทศไทยนะครับกับ Colligi Collagen นะครับซึ่งที่มาเนี่ยก็คือคำว่าคอลลาเจนบวก original นะครับเพราะว่าวัตถุดิบเนี่ยเรานำเข้าจากญี่ปุ่น 100% เลยและที่สำคัญนะครับในกระป๋องสีทองนี้นะครับเป็นคอลลาเจนชนิด Type 2 ด้วยนะครับซึ่ง 1 ก็คือได้เรื่องผิวแน่นอนอยู่แล้วใครที่อยากผิวดี ผิวกระจ่างใสกินต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีเรื่องของผิวแข็งแรงมีคอลลาเจนในผิวนะครับคอลลาเจนเนี่ยช่วยอยู่แล้วนะฮะแต่อย่างที่บอกว่าอันนี้เป็น Type 2 ด้วยนะครับนอกจากได้เรื่องผิวเนี่ยก็จะได้การบำรุงนะครับคอลลาเจนที่อยู่ในไขข้อตามกระดูกนะครับซึ่งเราควรจะทานคอลลาเจนชนิดนี้เนี่ยตั้งแต่อายุ 25 ขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะดูแลตัวเองนะฮะไม่แก่เร็วนะครับแล้วก็รวมถึงการเคลื่อนที่เนี่ยไม่มีกระดูกก๊อบแก๊บนะฮะไม่ชราก่อนวัยนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องดูแลตัวเองนะฮะใครต้องทานบ้างคนที่อาจจะไม่สะดวกกินปลานะครับคือวันนี้เราอาจจะบอกว่าฉันกินอาหารครบ5หมู่ฉันกินคลีนนะครับหลายคนกินคลีนคือกินแค่ผักแล้วก็กินไก่สะอาดสะอาดนะฮะแต่ก็ไม่ได้กินปลาบางทีเนี่ย1อาทิตย์นะครับคนไทยเนี่ยกินปลาไม่ถึง1ใน4ของตัวก็มีนะฮะแต่ว่านี้เราอัดแน่นให้เลยนะครับช้อนละ 5,000 มิลลิกรัมนะครับซึ่งคนไทยเนี่ยควรจะทานวันละ 10,000 มิลลิกรัมหรือ 2 ช้อนนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่ากินอาหารครบ5หมู่อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ทานสัก 1 ช้อนละกันนะครับจะได้เติมเต็มในส่วนที่ขาดหายไปนะครับเดี๋ยวนี้เราจะทำการชงให้ดูด้วยนะครับนี่คือแก้วที่มีช้อนจะชงด้วยคอลลาเจนนะฮะไตรเปปไทด์ของ Colligi ชนิดคอลลาเจน Type 2นะครับส่วนแก้วนี้คือน้ำเปล่านะครับเราจะชงเทียบกันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราทำขึ้นมานะครับเพื่อเอาใจคนที่อยากจะสวยอยากจะดูแลตัวเองนะครับด้วยคอลลาเจนที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีน้ำตาลนะครับแล้วก็ไม่เหม็นคาวด้วยนะครับซึ่งอันนี้นะครับชงทิ้งไว้เนี่ยไม่ถึง1นาทีนะครับเดี๋ยวจะใส่เป็นน้ำเปล่าเลยอยู่กับข้างๆรูปถ่ายของน้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะครับซึ่งเป็นพรีเซนเตอร์ของเรานะครับซึ่งปกติเนี่ยน้องใบเฟิร์นก็แชร์ประสบการณ์นะฮะว่าน้องเขาเนี่ยไม่ชอบทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวแรกที่น้องใบเฟิร์นรับนะครับซึ่งวันนี้โปรโมชั่นรุนแรงมากนะครับแล้วก็อันนี้มีจำกัดมากๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรายุติให้ทางตัวแทนจำหน่าย 25 คนทั่วประเทศนะครับ หยุดการสต็อกสินค้าโปรโมชั่นนี้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครมีของหรือว่าใครที่ดูไลฟ์นี้แสดงว่ามันยังมีของอยู่เนี่ยนะครับก็ปกติแล้ว4กระป๋องเนี่ยนะครับคือ 1,990 นะฮะแต่จริงๆแล้ว4กระป๋องเนี่ยคือเกือบ 5,000 นะแต่โปรโมชั่นเนี่ยเราคิดอยู่ 1,990 และที่สำคัญครับโปรโมชั่นนี้พิเศษสุดๆคือบวกอีก1กระป๋องจ่ายเพียงแค่199 บาทนะครับซึ่งอันนี้ต่ำกว่าราคาต้นทุนนะฮะแต่ว่าเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับเพราะว่าเนื่องจากล่าสุดเนี่ยนะครับประเทศฮ่องกงประเทศจีนนะครับที่เราสั่งของพรีเมียมเนี่ยมาสัมมนาคุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นร่มเป็นแก้วพับต่างๆเนี่ยนะครับคือทางฮ่องกงเนี่ยก็ไม่สามารถส่งของข้ามประเทศมาได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาวันนี้เนี่ยมาเยียวยานะครับแต่ว่าถือว่าเป็นผลประโยชน์ของลูกค้าละกันนะครับก็จ่ายเพิ่มอีกแค่199ได้อีก1กระป๋องกินไปอีก1เดือนทันทีเพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะได้5กระป๋องเนี่ยในราคาแค่ 189 บาทครับพูดแป๊บเดียวครับนี่ฮะให้ดูกันสดๆครับ แก้วที่มีช้อนแก้วที่มีช้อนนะครับซูมหน่อยครับแก้วที่มีช้อนนะครับคือแก้วที่มี Colligi Collagen นะฮะดูไม่ออกนะครับนี่คือน้ำเปล่านะครับนี่คือแก้วที่เราชงคอลลาเจนเข้าไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีประสบการณ์ร้ายๆจากคอลลาเจนไม่ว่าจะใส่สีใส่น้ำตาลกินแล้วอ้วนเหม็นคาวนะครับหรือว่า บรรจุในกล่องกระดาษแล้วบางทีกล่องชื้นกล่องบุบนะฮะอันนี้เป็นคอลลาเจนคอลลิจินะฮะกระป๋องสีทองที่บรรจุในกระป๋องชนิดที่เป็น food grade นะครับที่ปกติจะใช้เฉพาะในกลุ่มนมผงนะครับวันนี้ย้ำรอบสุดท้ายครับมาครับนี่ฮะซื้อ2แถม2 1,990 บาทบวกอีกแค่199 บาทได้ไปเลยนะครับ5กระป๋องครับจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางฟรีนะครับหมดแล้วลบคลิปทันทีนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ